ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวแบบละเอียดของรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในรถยอดนิยมในกลุ่ม SUV ขนาดกลาง Toyota ได้มีการปรับปรุงหอลายจุดสำคัญในรุ่นปีนี้ ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีภายในที่ล้ำหน้าไม่ว่าคุณจะเป็นคนในครอบครัวที่มองหารถสำหรับทุกวัน หรือคนที่ต้องการ SUV ที่เชื่อถือได้และหรูหรา Highlander รุ่นใหม่นี้อาจเป็นตัวเลือกที่ลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ารถมีการออกแบบกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่เรียวและดูโฉบเฉี่ยวกันชนด้านหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจน เพิ่มความแข็งแกร่งส่วนด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่เน้นความเคลื่อนไหวและดูพรีเมียมมากขึ้น ล้ออัลลอยมีให้เลือกขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วในแต่ละรุ่นย่อยด้านท้ายรถก็มีการออกแบบไฟท้ายที่เรียวยาวและมีแถบไฟพาดผ่าน เพิ่มความหรูหราให้กับภาพลักษณ์โดยรวม สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Highlander สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและตอบสนองดี สำหรับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมันมากขึ้นรุ่นไฮบริดก็มีให้เลือกซึ่งใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สามสิบหก ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดกลาง ช่วงล่างถูกจูนมาให้ขับขี่นุ่มนวลและเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดี ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลไฮแลนเดอร์ให้ความรู้สึกนิ่งเงียบและมั่นคงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้เลือกในหลายรุ่นย่อยเหมาะกับคนที่ต้องขับในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศแปรปรวน หรือถนนขรุขระปีนี้ยังเพิ่มโหมดการขับขี่ให้เลือกมากขึ้น เช่น Normal Sport Eco และ Snow เพื่อให้เข้ากับสภาพการใช้งานแต่ละแบบ ภายในห้องโดยสาร Highlander สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยวัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบที่หรูหรา เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับผู้โดยสารได้ถึง แปด คน และสามารถเลือกเบาะแบบแถวสองแยกเป็นแบบกัปตันซีทอ เพิ่มความสบายและทางเดินไปแถวหลังได้ง่าย พื้นที่ภายในกว้างขวางเหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ระบบเทคโนโลยีในรถถูกยกระดับอย่างชัดเจน โดยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับแบบดิจิทัล และรุ่นสูงสุดยังมาพร้อมระบบเสียง เจ บี แอล ที่ชาร์จไร้สาย กล้องมองรอบคันและ Head Up Display ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดก็มีมาให้ครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เตือนการเปลี่ยนเลน ระบบเบรกฉุกเฉิน และกล้องตรวจจับจุดอับสายตา ด้านราคา Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น แอล อี รุ่น เอ็กซ์ แอล อี และ Limited เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีมากขึ้น ส่วนรุ่น Platinum ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท หากเลือกเป็นรุ่นไฮบริดราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ก็คุ้มค่าในระยะยาวเพราะประหยัดค่าน้ำมันได้มาก